ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbikeshop วันนี้ผมจะมารีวิวไฟท้ายแต่งเฉพาะรุ่นนะครับผมตัวนี้เป็นไฟท้ายของ Honda CB และ CBR 50F นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถไปประยุกต์ใช้กับรถบางรุ่นอย่างเช่น MSX หรือว่า GPX บางคันได้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้งานโดยรวมออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมตัวนี้เป็นกรอบทนความร้อนสูงกันน้ำได้ 100%เลยนะครับ แล้วก็ตัวโคมเนี่ยจะเป็นสีดำเงามาทั้งชิ้นนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวชิ้นงานได้มากยิ่งขึ้นระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ไฟท้ายแต่งมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมโดยไฟเลี้ยวเนี่ยจะขึ้นทั้งสองฝั่งแบบนี้นะเดี๋ยวผมต่อไฟให้ดูอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นไฟของไฟท้ายนะครับผมโดยจะมี 2 แบบนะครับทุกคนขณะวิ่งเนี่ยไฟจะติดขึ้นมาเป็น ลักษณะไฟคล้ายๆสีชมพูระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ อีกแบบหนึ่งจะเป็นไฟสีแดงนะครับผมคือไฟเบรกนะครับทุกคน ก็งานโดยรวมออกแบบมาได้สวยมากๆเดี๋ยวมาดูกันตอนติดไฟกันเลยดีกว่านะครับผม เวลาเราเปิดไฟนะครับผมไฟก็จะติดขึ้นมาสว่างแบบนี้นะครับผมทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมอันนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินให้ดูนะครับทุกคนจะได้ดูเห็นไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งเลยโดยจังหวะการกระพริบเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ delay ของรถเราด้วยนะครับผมทุกคนอยากให้กระพริบเร็วหรือว่ากระพริบช้าก็สามารถปรับที่ delay ได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าต้องการจะเปิดเป็นไฟเลี้ยวก็จะขึ้นติดมาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็เวลาเราขับไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องการเบรกนะครับผมไฟเบรกก็จะติดขึ้นมาสว่างอีกระดับหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับผม ก็มองเห็นชัดแน่นอนนะครับผมในระยะทางไกลนะครับ ก็รับรองได้ว่าขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับทุกคน ก็ตัวนี้เป็นหลอด LED Daylight อย่างที่บอกนะครับผมก็จะมองเห็นชัดทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลยนะครับทุกคนโดย อันนี้เนี่ยผมสาธิตให้ดูในห้องที่ค่อนข้างสว่างมากๆนะครับผมไฟยังติดสว่างขนาดนี้ก็รับรองได้ว่าลูกค้าเอาไปใช้งานจริงเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องไฟมองไม่เห็นแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาไฟท้ายแต่งใหม่ๆอยู่นะครับทางร้านอยากจะแนะนำนะครับผมไฟท้ายแต่งตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวไฟท้ายแต่งเฉพาะรุ่น CB และ CBR 50F ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ